ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า เรามาถึงวันศุกร์ของสัปดาห์ที่2ซึ่งตรงกับวันที่1มีนาคมเนี่ย พวกเราก็มีบทอ่าน2บทเหมือนเดิมบทแรกจากปฐมกาลเป็นบทที่เวลาที่เราเป็นเด็ก มีการเล่าให้ฟังและเรารู้สึกจะจำติดตาติดใจอยู่ตลอดก็คือเรื่องของ โยเซฟ ยาโคบรักโยเซฟมากกว่าบุตรคนอื่นๆ และพี่ชายก็อิจฉาเพราะเห็นว่าบิดารัก ลูกคนเดียวมากกว่าคนอื่นต่างก็เกลียดชังเขาจนไม่ยอมพูดดีด้วย ออกมาก็เตะเข้าไปก็เตะทำนองนั้น แล้วโยเซฟก็เป็นคนดี ไม่มีอะไรโต้ตอบ จะว่าเป็นความผิดของเขาคงไม่ใช่ จะเป็นความผิดของบิดาก็ไม่เชิงเพราะบิดาก็ มีเขาตอนที่เขา บิดากำลังจะแก่แล้วเนี่ยก็เห็นว่า เด็กก็มีความจำเป็น ก็เลยให้ความสนใจเป็นพิเศษ พี่ชายเห็นโยเซฟแต่ไกลเวลาที่บิดาบอก ให้เอากระติบข้าวไปให้พี่ๆที่เลี้ยงแกะเลี้ยงควายอยู่แถวนั่นน่ะในป่าน่ะ แทนที่จะ พี่น้องเห็นพี่ๆของเขาเห็นก็จะวิ่งมาแล้วบอกเอ้ยขอบคุณมากนะน้องที่เอาอะไรมาให้เปล่าเลยในวันนั้นเว้งเข้าไปแล้วก็จับน้อง แล้วก็จะฆ่า ตั้งใจจะฆ่าเขาเพราะความอิจฉาริษยา ที่บิดารักโยเซฟมากกว่าตัวเอง ก็มีคนทัดทานบอกว่านี่โยนอย่าฆ่าเขานะโยนเข้าไปลงไปในบ่อที่ไม่มีน้ำเนี่ยก็คงพอแล้ว อย่าทำร้ายมันเลย คราวนี้ ความฝันความตั้งใจของเขาเนี่ยจะทำอย่างนั้น แล้วโยเซฟก็มาถึง ก็ไม่รู้เรื่องเลย พวกเขาก็ช่วยกันถอดเสื้อยาวที่บิดาให้เขาเป็นพิเศษเนี่ยนะครับ แล้วไปฆ่าสัตว์ตัวหนึ่งแล้วก็เอาเลือดของสัตว์เนี่ยไปทำให้เสื้อตัวนั้นน่ะแดงแล้ว เอาไปให้พ่อเขาดูว่าเนี่ยโยเซฟตายแล้ว ด้วย อุ้งเท้าของสัตว์ ฉะนั้น วิธีการในนี้ เขาก็จะทำให้ แนบเนียนที่สุด แล้วก็ ต้องการที่จะกำจัด โยเซฟให้สิ้น จากแผ่นดินไม่ให้เห็นตำตาอีก เสร็จแล้วก็ ทิ้งเข้าไปในบ่อน้ำอย่างที่ได้คิดกันไว้ และจากนั้นพอดีมีกองคาราวานของชาวอิชมาเอลกำลังเดินทางมาจากแคว้นกิเลอาด จะไปประเทศอียิปต์ จูดาจึงแนะนำพี่น้องนี่น้องว่า เราจงขายน้องโยเซฟเนี่ยแก่ชาวอิชมาเอลดีกว่า เราจะได้ไม่ต้องทำร้ายเขาทุกคนเห็นดีด้วยเขาดึงโยเซฟขึ้นจากบ่อแล้วขายให้แก่อิชมาเอลเป็นราคาเงินหนัก20 บาท พี่น้อง หลายครั้ง คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เช่นเดียวกัน โยเซฟเนี่ยเป็นคนที่ ไม่รู้อิโนอิเนแล้วก็พี่ๆก็อิจฉาเขาเพราะเห็นว่าบิดารักเขามากกว่า แต่ว่า พระเป็นเจ้า มีโครงการสำหรับทุกคน และมนุษย์จะทำลายโครงการนั้นคงจะยาก ทุกครั้งพระองค์จะเปลี่ยนโครงการที่มนุษย์ สร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นโครงการของพระองค์ ว่าพระองค์นั้นโครงการของพระองค์นั้นประเสริฐกว่า อย่างเช่นโยเซฟเนี่ยก็ถูกขายเข้าไป ในประเทศอียิปต์ แล้วก็พี่ๆก็บอกหมดแล้วเสี้ยนหนามต่อไปนี้เราอยู่อย่างมีความสุข หลอกบิดาว่าน้องตายแล้วตัวเองก็จะได้รับความรักเท่าๆกัน เสร็จแล้วเมื่อพี่น้อง อ่านพระคัมภีร์ต่อไปก็จะพบว่า คนที่ พี่น้อง ได้ขายไปนั้นน่ะ กลายเป็นคนที่พวกเขาต้องกราบเพื่อจะได้ขอซื้อข้าว ต้องกราบ เพื่อจะได้สิ่งของที่ตัวเองต้องการ และในที่สุด เราก็จะเห็นว่านี่คือโครงการของพระเป็นเจ้า เพราะในช่วงที่ข้าวยากหมากแพงนั้นทุกคนก็ลงไปซื้อข้าวอยู่ที่อียิปต์แล้วก็เจอน้องชายและในที่สุด เมื่อให้การ ให้อภัยกันหมดแล้วเนี่ยโยเซฟก็เชิญพี่น้องก็มาอยู่ที่นั่น แล้วก็ให้บิดามาอยู่ด้วยอันนี้ก็คือความเป็นมาที่พวกเราได้ยินแล้วก็บทสอนก็คือพระเป็นเจ้านั้นสามารถที่จะเปลี่ยนโครงการของมนุษย์ได้เสมอ ส่วนในพระวรสารวันนี้ก็พูดถึง เรื่องที่คหบดีผู้หนึ่งปลูกองุ่นไว้สวนหนึ่งทำรั้วล้อมขุดบ่อย่ำองุ่น สร้างหอเฝ้าให้ชาวสวนเช่า แล้วก็ออกเดินทางไปต่างเมือง เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวเจ้าของสวนจึงให้ผู้รับใช้ มาพบคนเช่าสวนเพื่อรับส่วนแบ่งจากผลผลิต แต่คนเช่าสวนได้จับคนใช้ทุบตีคนหนึ่งฆ่าอีกคนหนึ่งเอาหินทุ่มอีกคนหนึ่ง เจ้าของสวนจึงส่งผู้รับใช้จำนวนมากกว่าพวกแรกไปอีก คนเช่าสวนก็ทำเช่นเดียวกับพวกนี้เช่นเดียวกัน ในที่สุดเจ้าของสวนได้ส่งลูกชายของตนไปพบคนเช่าสวนคิดว่าคนเช่าสวนคงจะเกรงใจลูกของเราบ้าง แต่เมื่อคนเช่าสวนเห็นบุตรเจ้าของสวนมาก็พูดกันว่า คนนี้เป็นทายาทเราจงฆ่าเขาเสียเถิดเราจะได้รับมรดกของเขา พระเยซูเจ้าเล่าเรื่องนี้พี่น้องก็รู้ว่า เป็นการเล่า ที่หมายถึง พวกเขา พวกยิวในสมัยนั้นเป็นต้นพวกหัวหน้าทั้งหลายเนี่ยที่ มีวิธีการที่จะฆ่า ประกาศก กษัตริย์ ทุกคนที่มาในนามของพระบิดาเจ้านั้นรู้สึกขวางหูขวางตาไปหมด การที่พระเยซูเจ้าเล่าเรื่องนิทานนี้ขึ้นมา มันเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นในสมัยนั้น ว่าจะมีเจ้าของสวนแล้วก็มีคนเช่าสวนเนี่ย เกิดขึ้นไม่ธรรมดาธรรมดาเลยและจนถึงทุกวันนี้ก็จะมีคนที่เป็น เจ้าของสวนและคนที่เช่า จะเป็นเจ้าของนาและคนที่เช่าทำนา ฉะนั้นพวกเหล่านี้ก็จะ ให้คนไปเช่าต่อที่ที่หนึ่ง แล้วก็จ่ายพืชผลตามที่ได้ตกลงกันไว้ เมื่อ เวลาของการเก็บเกี่ยวเข้ามาแล้ว เจ้าของสวนก็มักจะ ส่งทาสไปเก็บเงินจากผู้ที่เช่า แล้วก็ เวลานั้นเองก็จะมี เรื่องบาดหมาง เรื่องการพูดกันแนะกันแหนมีการ ต่อรองไม่พอก็จะต้องมีการฆ่ากัน นะครับ เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆแม้แต่ทุกวันนี้ก็เหมือนกัน คนที่เป็นเจ้าของที่นากับคนที่ไปเช่าเนี่ยมักจะมีเรื่องมีราวไม่น้อยเหมือนกัน ฉะนั้นเราจึงเห็นว่าสวนองุ่นเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่พระเยซูเจ้าพูดถึงสวนองุ่นก็คือประชากรของอิสราเอลนะครับ แล้วก็ผู้ที่เป็นเจ้าของสวนก็คือพระบิดาเจ้า คนที่เช่านั้นก็คือหัวหน้าชาวอิสราเอล ซึ่งเป็นหัวหน้ามีคัมภีราจารย์มีสงฆ์มีผู้ปกครอง และทาสที่พระองค์ส่งมานั้น ส่งมาเก็บเงินนั้นก็คือพวกประกาศก แล้วก็ ตอนหลังมาก็ส่งบุตรชายของตนเองไปนี้ก็คือพระเยซูเจ้าเอง พวกที่ พระเยซูเจ้าก็เล่านิทานเปรียบเทียบไปว่า ถ้าถึงเวลานั้นแล้วก็จะส่งทหารมาแล้วก็ ฆ่าพวกที่ทำร้ายบรรดาคนที่มาเก็บ ทั้งหมด แล้วก็ส่งคนใหม่เข้ามา เป็นผู้ที่ทำงานแทนคนใหม่ที่นี้ก็คือเป็นบรรดาอัครสาวกไงล่ะ พี่น้อง ก็ขอให้เราดูซิว่า องค์พระเยซูเจ้าที่เล่นบทบาทในการ มาอยู่กับพวกเราเนี่ย พวกเราที่เป็นมนุษย์บางทีก็ ต้อนรับพระองค์ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร บางทีก็มี การใช้เครื่องรางของขลัง บางทีก็ เห็นว่าพระองค์นั้น มีความสำคัญน้อยกว่า เพราะเราได้ประโยชน์จากสิ่งอื่นมากกว่า บางทีก็เห็นว่าพระเยซูเจ้า เป็น ผู้ที่มีความจำเป็นเป็นครั้งเป็นคราว ส่วนในเวลาที่เราไม่ต้องการนั้นเราอาจจะลืมพระองค์ไปเลยก็ได้ เราจึงดูซิว่า ในส่วนที่ พระเป็นเจ้าส่งพระเยซูเจ้ามานั้นเราต้อนรับพระเยซูเจ้าอย่างไร ก็ขอพี่น้องต้อนรับพระองค์ด้วยความเชื่อความศรัทธาเพราะปีนี้เป็นปีแห่งความเชื่อเนี่ย เราจะต้องหล่อเลี้ยงความเชื่อ ด้วยความ ขยันหมั่นเพียรในการปฏิบัติศาสนามากขึ้นนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์